อรุณสายโฮนะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่เป็นมนุษย์ที่ชีวิตติดคอนเทนต์แบบฉันไม่ได้ต้องการสักหน่อย แต่คอนเทนต์ก็ขยันวิ่งเข้าหาจังเลย ทุกคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเคยมีปัญหาเกี่ยวกับ พวกที่ชอบจุดพลุนอกเทศกาลไหมคะ ถ้ามีก็มาคอมเมนต์แบ่งปันให้เซอ่านหน่อยนะเซอยากรู้ว่ามีใครเจอเรื่องอะไรคล้ายกับแบบเซบ้างหรือเปล่า วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องพวกที่ชอบจุดพลุนอกเทศกาลค่ะ สำหรับใครที่เลี้ยงหมาแมว หรือว่าพวกสัตว์ตัวเล็กๆที่เขาตกใจกับเสียงดังมากๆ ทุกคนก็คงมีประสบการณ์ที่น้องๆกลัวกันในวันงานเทศกาลใช่ไหมคะ บางตัวก็มีข่าวเตลิดหนีหายไปบ้าง เจ้าของตามหาไม่เจอแล้วบ้าง เพียงเพราะว่า น้องๆกลัวเสียงดังจากการจุดพลุหรืออะไรเสียงดังในงานเทศกาลค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเป็นเทศกาลเราจะมีการรับมือมาก่อน เพื่อให้เขาไม่ตกใจกลัวหรือว่าเป็นอะไรไป แต่ปัญหาก็คือพวกที่ชอบจุดเล่นไปเรื่อยทั้งๆที่มันก็ยังไม่ตรงกับวันเทศกาลแท้ๆ แต่คิดที่อยากจะจุดก็จุด แล้วก็ไม่แจ้งในพื้นที่ที่ตัวเองอยากจะจุดเลย แล้วมันทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนค่ะ อย่างที่เซได้บอกไปก่อนหน้านี้สำหรับพ่อหมาแม่หมาก็เข้าใจแหละเนาะว่าลูกเราเนี่ยกลัวเสียงดัง ใช่ค่ะ วันที่ 22 ธันวาคม 2024 นี้ ระหว่างช่วงเย็นกับหัวค่ำที่เซกำลังเดินเล่นกับน้องหมา อยู่ดีๆก็มีเสียงพลุจุดดัง แล้วน้องก็รีบวิ่งเข้าบ้านเลย แล้ว ตอนแรกเซก็อุ้มไว้ได้อยู่แต่น้องเนี่ยกลัวแล้วสติแตก อันนี้บอกก่อนนะคะว่าหมาของเซเนี่ยอายุประมาณเกือบ12 ปีแล้ว คือเขาก็อายุมากแล้วแล้วเขาก็ต้องขี้กลัวเป็นธรรมดาบ้างเลยเนาะ ก็เป็นหมาพันธุ์ชิสุค่ะ ตัวเล็กก็ไม่เล็กขนาดนั้นเพราะน้องกินแซ่บมาก ก็น้ำหนักไม่เกินเกณฑ์เลยเนาะ คือน้องจะมีนิสัยไม่ค่อยชอบเสียงดังกลัวเสียงดัง เพราะว่าแถวบ้านเซก็มีวัดมีอะไรแบบนี้เวลาเทศกาลเขาก็จุดกันเล่นเป็นปกติค่ะ แต่ก็ พอเซย้ายบ้านมาใหม่ แต่ก็อยู่ในสถานที่ที่มันตอนกลางคืนหรืออะไรประมาณนี้ ในซอยค่อนข้างลึกนิดนึง ก็รู้สึกว่ามันควรจะเงียบ แต่ก็ไม่จ้า ใครก็ไม่รู้จุดพลุไม่ใช่รอบเดียวนะ หลายรอบด้วย แล้วสิ่งที่น้องหมาเซสติแตกตอนนั้นคือ น้องพยายามวิ่งหาที่แอบไม่ยอมอยู่บนตักแล้วโดนตะกุยก็เจ็บเหมือนกันค่ะ แล้วสิ่งที่น้องพุ่งไปคือ ตรงหัวนอนเซที่มันมีหนังสือที่ฉันรักอยู่ คือใส่ bubble ไว้ก็จริง แต่ก็มีพวกโปสการ์ดมีอะไรที่ตั้งโชว์ไว้ น้องเล่นพุ่งเข้าไปตรงนั้น แล้วก็ตะกุยของจนคือในไม่ถึง1นาทีไม่สิไม่ถึงวินั้นคือ ตอนนั้นเซก็พยายามดึงตัวน้องออกมาบอกให้น้องหยุดก่อน สิ่งที่น้องทำคือ ตอนนั้นคือน้องหน้ามืดแบบไม่ไหวแล้วกลัวแบบกลัวมาก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นหนักขนาดนี้ แล้วน้องก็สวบมือเซค่ะ กัดไม่ปล่อยเลยด้วย บอกนี่ปล่อยมือพี่ก่อนเจ็บคือตอนนั้นน้ำตาคลอแล้วแบบไม่ไหวแล้วเจ็บมาก กัดเข้ามาตรงซอกนิ้ว แล้วมันอยู่ระหว่างเล็บ ใช่ค่ะ เรียกกระฉูดเลย แล้วแม่เซก็เลยต้องรีบมาช่วยอุ้มน้องแยกออกไปให้ แล้วน้องก็ยังตัวสั่นไม่หยุดค่ะแม่ก็พยายามปลอบ ส่วนเซนั้นนั่งน้ำตาคลอเพราะว่าโดนกัด แล้วผ่านไปแป๊บหนึ่งพยายามแบบหยุดมือสั่นเหมือนกัน รีบไปล้างมือแล้วก็ราดแอลกอฮอล์และทาเบตาดีนค่ะ ดีที่มันไม่ได้ลึกอะไรมากแต่แค่น้ำแดงมันไหลไม่หยุด ก็ใช้เวลาสักพักเลยค่ะกว่าจะหยุด ส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ไปหาหมอเพราะว่าไม่ว่างด้วยแหละค่ะ แผลก็ไม่ได้ลึกอะไรมาก ส่วนตอนนี้ก็แปะพลาสเตอร์เอาไว้อยู่ ส่วนรูปก็น่าจะขึ้นไว้ให้แหละว่าเป็นประมาณไหน <laughs> แล้วสภาพตอนนี้คือเป็นมนุษย์ที่ใช้ได้แค่นิ้วนางกับนิ้วก้อยข้างซ้าย เพราะว่าตรงสันมือกับอีก3นิ้วเจ็บค่ะ เป็นแผล <laughs> คือมันก็ใช้งานได้แหละแต่ว่ามันจะแสบแล้วก็ปวดอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเกือบ2วันแล้ว ถ้าถามว่าดีขึ้นไหมก็พูดตามตรงว่ายังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ก็ทำแผลไปค่ะ มันก็หายช้านิดนึงอะนะ โดนกัดเข้าไปก็น้องเล่นกัดย้ำซะขนาดนั้น คือถ้าถามว่าโกรธน้องไหมพูดตามตรงเซโกรธค่ะ แต่พอแบบตั้งสติได้แล้ว โอเค เราพยายามไม่โกรธน้อง พยายามฮึบเข้าไว้ แล้วเหมือนน้องเขาก็รู้แหละว่าตัวเองก็ทำผิดที่กัดพี่ซะแบบเลือดออก น้องเขาก็เลยไปนั่งจ้อยอยู่หน้าบ้านตัวเดียว แล้วยุงก็มาตอมแล้วก็พยายามกัดจมูกน้องด้วย น้องก็นอนเศร้าอยู่คนเดียวไม่ยอมเข้าบ้าน จนเซแบบ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้โกรธอะไรแล้ว พยายามอุ้มกลับมา ก็ให้อุ้มนะ แต่ก็อุ้มแล้วพอเข้าในบ้าน ก็พยายามไปนั่งอยู่ประตูคนเดียว นั่งจ๋อยแบบนั้น จนแบบเกือบเช้าเลยค่ะ กว่าจะยอมเข้าใกล้ยอมมาอ้อนยอมอะไร ก็ยอมรับว่าเมื่อวันจันทร์ก็เมื่อวานนี้แหละ น้องพยายามมาอ้อน น้องพยายามเข้าใกล้ มานอนข้างๆ คือน้องก็รู้ว่าน้องทำผิด แล้วน้องก็พยายามมาเลียแผลให้ คือแบบ โอเค ไม่อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ หมาเราก็น่ารักนะเนี่ย ถึงรู้ว่ามันน่ารักอยู่แล้วก็เถอะ แต่ส่วนหนึ่งที่เซรู้สึกเคืองไม่หายก็ไอ้พวกจุดพลุไม่ดูเทศกาลนี่แหละ คือคุณพี่จะจุดก็เรื่องของพ่องคุณพี่นะคะ แต่ว่าช่วยขอความกรุณาจุดในบ้านตัวเองเลยได้ไหมคะ ถ้ารู้ว่ามันรบกวนชาวบ้านมาก แต่ก็อยากดูก็ไปจุดในบ้านตัวเองแล้วให้บึ้มไปเถอะค่ะ คือแบบแก คือถ้าเป็นพ่อหมาแม่หมาก็เข้าใจหัวอกแล้วเนาะ คือลูกเราก็กลัว ถ้าเป็นเทศกาลเราก็เตรียมพร้อมได้ แต่นี่ฉันเดินเล่นกับลูกเฉยๆ กับน้องสุดที่รัก แล้วอยู่ดีๆ อีบ้าที่ไหนก็ไม่รู้มาจุดพลุเล่นตั้งหลายดอก แล้วหมาก็กลัว ไม่ได้จุดรอบเดียว จุดหลายรอบด้วย แล้วไม่ได้เวลาเดียวกัน ตอนกลางคืนก็จุดอีก คือแบบหัดมีมารยาทบ้างได้ไหมคะ คือบุพการีไม่สั่งสอนเลยเหรอ ช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหมว่า ฮัลโหล คนอื่นเขาก็ไม่ได้อยากดูกับคุณนะคะ หัดคิดถึงคนอื่นซะบ้างไม่ใช่เอาแต่ตัวเองค่ะขอโทษค่ะที่ใส่อารมณ์ เพราะมันก็ไม่ไหวแล้ว เพราะมันมีตั้งหลายรอบเลยเนี่ย วันอื่นก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ในเทศกาล อย่างน้อยถ้าวันเทศกาลมันก็เตรียมตัวได้แหละ แต่ยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำอ่ะ จุดกันเล่นแบบเฉยเลยอ่ะ ไม่ ถ้าคลิปนี้มันมีจุดที่เสียงแหบบ้างก็ขออภัยนะคะ ก็ อาจจะเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆ อากาศเปลี่ยน เสียงก็เลยแหบๆ ก็ ถ้าใคร ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ช่วยขอความกรุณา ถ้าคุณมีพฤติกรรมในการจุดพลุเล่นไม่ดูเทศกาลแบบนี้ คุณช่วยไปจุดคนเดียวนะคะ วันนี้เซไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ แล้วก็ อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนล่ะ <laughs>